สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาแกะกล่องนะคะ เพราะว่าโบได้สั่งตาชั่งที่จะเอาไว้สำหรับชั่งผักจำหน่ายนะคะ อันมาใหม่เพราะว่าซื้อมาสองอันแล้วมันพังไปทั้งสองอันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเปิดพร้อมกันกับคุณผู้ชมนะคะ นี่มาแล้ว บอกไว้ก่อนนะคะว่าโบไม่ได้อ่าเป็น เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆกับเรานะคะ ตัวนี้โบสั่งซื้อมาจากในแอปช้อปปิ้งแอปสีส้มนะคะ ในราคาอ่าคือรวมส่งแล้วแปดร้อยสามสิบแปดบาทนะคะ ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตัวนี้เราซื้อเองนะคะ ไม่ได้มีใครให้สปอนเซอร์เรา เปิดกล่องออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ อะไรข้างหน้าข้างหลัง โอเคตรงนี้ข้างหน้า เขาบอกว่าอ่า ชั่งได้ถึงสี่สิบกิโลนะคะ อันนี้ก็มีใบคู่มือของเขา ดูพัสดุสินค้าข้างใน ค่อยๆเอาออกมา อันนี้เป็นถาด ที่ใช้รองที่วางนะคะ อันนี้เป็นสายชาร์จนะคะ อันนี้ก็จะหลายอย่างนิดนึง เพราะว่าใช้เป็นแบบตัวบ่งบอกราคาสินค้ามันจะมีให้บอกทั้งแบบทั้งเราดูแล้วก็ลูกค้าดูนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็จะมีน็อตมีอุปกรณ์ของเขาต่างๆนะคะ มีโฟมกันกระแทกอย่างดีนะคะ มีพลาสติกห่อเป็นของใหม่ ตัวนี้เป็นแบบชาร์จแบตนะคะ ที่เขาบอกกัน โอเคเรามาจะมาติดตั้งกันเลย <laughs> เริ่มยังไง ยาวจังเลย อันนี้น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้ ตัวนี้ก็หย่อนลงไปข้างใน แบบนี้ อ้าว ยังไงใส่ได้หรือเปล่า เขาจะมีรูน็อตให้เราขันอีกนะคะ ให้เราขันน็อตเข้าไปข้างตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวโบไม่ได้เตรียมไขควงเดี๋ยวจะไขทีหลังนะคะ ต่อไปก็เป็นการใส่แท่นตรงนี้ เขาจะตรงตรงแท่นวางเขาจะมีตรงที่ให้เสียบลงล็อกกับตรงนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย ตัวนี้ไม่รู้ว่าต้องชาร์จแบตก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูก่อนนะคะ คือเขาเปิดตรงไหน <laughs> ต้องดูก่อนว่าเขาเปิดตรงไหน อ๋อ ตรงนี้จะมีที่ชาร์จแบตอีกนะคะ ที่ชาร์จแบตเขาที่เขามีสายมาให้ นี่เขามีปุ่มบอกอยู่ว่า off on นะคะ ก็คือเปิดปิดตรงนี้นะคะ เปิดติด นี่มาแล้วอ่ะแกให้คุณผู้ชมดู คุณผู้ชมดูตรงนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวจึ๊บ อ่า เห็นพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวลองชั่งอะไรดู ลองชั่งสองอันนี้ดูนะคะ ตรงนี้เป็น ตรงกิโลเป็นน้ำหนักนะคะ น้ำหนักของสินค้าของเรา ตัวนี้สมมติว่าใส่หนึ่งร้อย อ่า แสดงว่าตรงนี้ใส่ unit ตรงนี้เป็น weight นะคะ ก็คือน้ำหนัก ตรงนี้เป็น unit ก็คือราคาสินค้าของเรา เราใส่เป็นหนึ่งร้อยนะคะ แสดงว่ากรรไกรของเรามีน้ำหนัก อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัมนะคะหนึ่งร้อยก็คือสิบสี่ ตรงนี้เป็นที่บอกราคานะคะ ตรง total นะคะ บอกราคา เดี๋ยวลองอันนี้ดู ลองเป็นห้าสิบ สี่บาทนะคะ น้ำหนักของเราก็คือเก้าสิบห้านะคะ ราคาต่อหน่วยของเราก็คือห้าสิบนะคะ อันนี้ก็คือบอกราคานะคะ ตรงนี้ โอเค สมมุติว่าเราจะใส่เป็น อ่า อะไรดี เป็นถาดนะคะ เดี๋ยวเอาถาดแป๊บนึง สมมติว่าเรามีอะไรรองที่จะขายของเรานะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้น้ำหนักตัวนี้ แต่เราจะใช้น้ำหนักราคาสินค้าของเราแล้วก็วางลงไป แล้วก็กดคำว่าแทที่มีตัวอักษร T A R E นะคะ ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้คุณผู้ชมดูตัวนี้ ถาดของเรามีน้ำหนักอยู่ห้าร้อยยี่สิบกรัมนะคะ ตรงนี้ห้าร้อยยี่สิบกรัม เมื่อกี้เราชั่งไปกี่กรัมนะ ลืมไปแล้ว ถ้าเราชั่งไปทั้งหมดก็คือมันจะเป็นน้ำหนักรวมนะคะ แต่ว่าถ้าเราเอากรรไกรออกแล้วเรากดแทออก จึ๊บ ทั้งหมดจะเป็นศูนย์นะคะ ทั้งหมดจะเป็นศูนย์ แล้วพอเราวางสินค้าของเราลงไป หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัม แสดงว่ากรรไกรของเราก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากรัม โดยที่เขาจะไม่รวม อ่า ถาดตัวนี้ไปด้วยนะคะ ราคาสินค้าของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่หน่วยของเขา อันนี้ก็ง่ายต่อการใช้งานนะคะ ถ้าเรายกออกก็ ศูนย์กรัมเหมือนเดิม เดี๋ยวมาลองเป็นสายไฟเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเรากี่กรัมเมื่อกี้ หนึ่งร้อยกรัม เก้าสิบห้ากรัมนะคะ แสดงว่าเออใช้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราจะใช้ชั่งผักของเราเราก็มีแบบเราจะวางใส่ตรงนี้เลยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมันอาจจะไม่พอนะคะ เราก็ต้องมีถาดหรืออะไรนะคะ วางก่อน แล้วเราค่อยกดน้ำหนักเขาออกนะคะ โอเคเรียบร้อยแสดงว่าเครื่องนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็ไปหาซื้อเอาเองนะคะ ในแอปสีส้มนะคะ หรือว่าแอปช้อปปิ้งต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อได้เหมือนกัน อันนี้มีปุ่มแสดงแสงสีด้วยว่าให้ความเข้มเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆกันแล้วกัน แต่ว่าไม่รู้ว่ามันปุ่มแต่ละอันมันใช้อะไรบ้างนะคะ นี่เมื่อสักครู่นะคะ ที่โบวางถาดไปแล้วอยากให้เคลียร์เป็นศูนย์ก็คือโบกดตรงนี้ก็คือแทนนะคะ ตัวนี้เป็น เดี๋ยว อ่า ตัวนี้เป็น ระดับความเข้มของแสงจอ แอล อี ดี นะคะ ถ้ากดก็สีจะ drop ลง เพิ่มก็สีเข้มขึ้นนะคะ ตัวพวกนี้โบยังไม่ได้หัดใช้ดูนะคะ เพราะว่าเพิ่งซื้อเป็นครั้งแรกนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับการเปิดกล่อง ตราชั่งของเราในวันนี้ อ่ะ ปิดไว้ก่อนดีกว่า โอเค สำหรับใครสนใจก็ไปหาซื้อเองได้เลยนะคะ อ่า ที่โบได้ซื้อใหม่เพราะว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้โบก็มีอีกเครื่องนึง แต่ว่าไม่ใช้แบบ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ เป็นเครื่อง ขนาดก็ประมาณนี้แหละค่ะ แต่ว่าโบวางเขาไว้ อ่า ใน ที่ชื้นหน่อยนะคะ ก็คือ ฝนมันละอองฝนก็เลยโดนเขาก็เลยใช้ไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยไม่ซ่อมดีกว่า ก็เลยซื้อใหม่เลยนะคะ ให้เป็นแบบมาตรฐานเลยดีกว่านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ